สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขตำลาวเนาะพี่น้องเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนี่ ระยะสั้นเพื่อนบ้านว่าสั้นพี่น้องคะน่าจะเป็นแนวทางของแอดเบนเนาะ อ่างวดที่แล้วให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่งมาสี่หนึ่งนะเอ้ยมาสี่หนึ่งนะคะพี่น้องงวดนี้เจ็ดสอง เจ็ดสามกันเจ็ดหนึ่งก็เจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้งวดที่แล้วให้แปดสอง แปดสามมาแปดสองเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเน้นๆก็คือหนึ่งห้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งอันนี้แอดบังยมแดงพี่น้องคะแอดมายมแดงบอกว่ามื้อนี้เด่นสองเนาะเน้นสี่สอง เจ็ดสอง สี่สอง เจ็ดสองแอดบังยมแดงเออมื้อนี้เจ็ดสองน่าสิมาแฮงเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะเด่นสามว่าซั่นจับคู่ว่าซั่นพี่น้องค่ะสามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า สามศูนย์หก สามศูนย์เก้า สองตัวศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกและศูนย์เก้าขนมลาวมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแอดการ์ตูนนะคะเด่นอ่าเด่นเด่นบนล่างขนมลาวเนาะงวดที่แล้วศูนย์หนึ่ง อ่าศูนย์หนึ่งสองบ่พี่น้อง เนาะแม่นมาศูนย์หนึ่งอย่างเนาะบัดเนาะอ่ามาหนึ่งนะคะออกสี่หนึ่งวันนี้หกเจ็ดแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องค่ะเอาพิจารณาใดเนาะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้แนวทางลาวว่าซั่นงวดที่แล้วหนึ่งแปดสองว่าซั่นงวดนี้ สามสองแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแอดอ่า ใต้ฟ้าเนาะพี่น้องเนาะแอดใต้ฟ้าบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นสอง สองสี่ สองห้า สองหกและสองเก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี่สิบล่างลาวว่าซั่นพี่น้องค่ะงวดที่แล้วมาสี่เนาะงวดนี้เก้าสองหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางจัดหนักจัดเต็มว่าซั่นพี่น้องค่ะเก้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าเก้าและเก้าศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เก้าห้า เก้าหก ศูนย์ห้าและศูนย์หกเนาะจ้า ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดกอยใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าเก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเพิ่นน่าจะเน้นศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์เนาะแอดเล็กสมศักดิ์บ่อ่าตำล่ามื้อนี้เด่นเก้าว่าซั่นเก้าสาม เก้าหนึ่ง สี่เก้า เก้าสามเนาะค่ะสามตัวสามเก้าหนึ่ง สามอ่าเก้าเก้าสาม สี่ สี่เก้าสี่เนาะสองตัวเก้าหนึ่ง เก้าสามและเก้าสี่ยายไพ่อ่านผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยณตรงนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปแล้วจ้ามาเบิ่งแนวทางยายไพ่งวดที่แล้วพี่น้องค่ะให้สี่แปดตัวเดียวแข็งๆ แยกเพิ่นแยกทางเนาะพี่น้องเนาะสี่กับแปดสี่ล่างแปดบนมาตามต่องวดนี้เด่นห้ากับสอง สามโตได้สองสองสองปะนะพี่น้องอ่ะ บาทที่นี่ ยายไพ่สิพามาเจาะมีห้าสอง ห้าเก้า ห้าหก ห้าห้า สองสอง ห้าสอง หกเก้าพี่น้องคะแต่ว่ายายไพ่ยานเบิ่นแต่บ่รู้ว่าสิเบิ่นตัวใดเพราะว่าเด็กสองมาทั้งสามโตเนาะพี่น้องเนาะเอาลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะลองเบิ่งขอให้มาทั้งตัวเจาะทั้งตัวรูดงวดที่แล้วมาแต่ตัวรูดเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดอันจวดหกตัวนั้นสี่แปด แปดสี่ตรงๆเลยนะเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของตีเล็กเนาะ ตีเล็กบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นแปดกับสาม สี่แปดเจ็ด สี่สามเจ็ดเนาะค่ะสองตัวอยู่ที่แปดสี่เอ้ยแปดสอง แปดสี่ แปดเจ็ด สามสอง สามสี่และสามเจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้าแอดหนูน้ำเนาะพี่น้องเนาะสิบลางงวดที่แล้วมาสี่เนาะค่ะงวดนี้หกเจ็ดศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะสิบล่างเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งหลักหน่วยล่างบัดแปดหนึ่งสี่ สิบหน่วยล่างของแอดหนูน้ำเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอ่าเพิ่นบอกว่าสองศูนย์หกเจ็ดพนาสำหรับแนวทางของนักรบอิสระขนมลาวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะอันนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะบารมีแสนคำลือว่าสันพี่น้องค่ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะแอดวิไลพรเนาะแปดสองเพิ่นบอกว่าเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกเจ็ด หกแปดและหกเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้กับเขาดีได้พี่น้องสำหรับแนวทางของแอดธนศักดิ์เนาะเพิ่นบอกว่าเอ่อเลขเด่นงวดนี้เด่นแปดกับเก้าเนาะค่ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมีแปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้า แปดสองเนาะค่ะแล้วก็เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและหนึ่งสองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้ค่ะอยากเห็นคนถือเลขเน้นรูดสามกับหกนะคะชุดเน้นอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสามสี่ สามเจ็ด หกสี่และหกเจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะฟินิกบอกว่าเด่นหากับเก่าได้พี่น้องห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าแปดนะคะ แปดห้า เก้าเจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะของแอดชายกูลนะคะอยู่ในกรอบคือกันนะคะศูนย์สี่ ศูนย์สาม หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สี่สี่ สี่สาม สามตัวแคปหน้าจอขนมเล่าแอดชายกูลเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้ค่ะแอดจ็อกเกอร์เนาะจ็อกเกอร์บอกว่าเลขเด่นนะคะเพิ่นบอกว่าสามสี่ สามห้า สี่สี่ สี่ห้า ห้าสี่และห้าห้านะคะต่อไปเลยจ้าอ่าศูนย์สี่ ศูนย์อ่าศูนย์สี่ หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า สามห้า อาจารย์แม่นบนนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะลุงหนวดลุงหนวดบอกว่าตำล่ามันนี้เด่นเก้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ด กันเก้าแปด หกเก้าห้าเน้นที่สุดเก้าห้ากับหกห้าเนาะค่ะก็คือกันกับยายไพเลย แต่ว่ายายไพเด่นห้าเพิ่นเด่นเก้าเอาจับมัดใส่กันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดลูกสายน้ำสามตัวข้างเทิง เน้นศูนย์อ่าสามศูนย์สี่สามศูนย์ห้านะคะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ้งสูตรนี้แอดทะเลใจนะคะแอดทะเลใจบอกว่าเด่นสองกับเก้า สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์หกเนาะค่ะสามตัวสี่ตัวพี่น้องให้แคปหน้าจอเอาได้เลยนะคะ พี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ้งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของเพื่อนบอกว่าเพื่อนบ้านริมโขงนะคะสามเลขตารางเพิ่นสามสองศูนย์เก้าจับวินเลยเนาะสามศูนย์ สามเก้าสองศูนย์สองเก้าและก็สามสองศูนย์เก้าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอ่ะมาเบิ้งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางอ่าแอดสินโคราชเนาะศูนย์เจ็ดแปดแขนแขนเน้นเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะคะ ส่วนเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดแปดเป็นตัวรองมากระจวดจาดนะคะอ่าท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า